ายดีปะลุง สบายดี มาบุกบ้านสาวจ่อยปะลุง กลางค่ำกลางคืน
สบายดีพี่น้อง มาสะอาดน้ำพี่น้อง
ป๊าด เจ้าผู้ใด
หามาแต่คลองพี่น้อง
ไปยังสาวจ่อย
ไปหากับแป้งพี่น้อง กับโปรเจกต์กับเรากับหลายคนอยู่เนาะ กับนะ สายตะลี่วะ
เออ สาวนาตาลี ป๊าด ได้ยินว่าเพื่อนเก่าบ่ได้เห็นกัน 10 ปีว่าซั่น
แม่น แต่เฮาก็เห็นเป็นตะลายแบบนี้นะ
เห็นนั่น กินหยังก็ กินข้าวบ่ หรือกิน
กินข้าวกับขนมกับข้าวก็บ่ได้กินนะพี่น้อง แต่ว่าเธอไปหาบ่ได้กิน โอ้ย ไปนั่งถ่าทุกเมื่อยถ่า เพื่อเขาจะไปลงป่า มาดงเลย
มาหาสาวจ่อยกลางค่ำกลางคืนปะลุงเอ้ย สงสัยสิบุกเข้าห้องสาวจ่อยคะแนวนี้ เพราะมื้อนี้น้องมวยกะเพิ่นอยู่พู้นแหละ
เออ มากินเตี๋ยวบ่
แม่น
เออ ก็คือลงคลอง
ตัวบ่ได้ขึ้นไปบ้านยามินบ่ ยามินเพิ่นไป
ไป ไปพี่น้อง พี่เจ้าว่าสอนไป
พอสอนไปบ่
แม่น แต่ว่าเฮาเตรียมบ่ทันพี่น้อง เฮาเตรียมบ่ทันเนาะ แต่ว่าบอยแม่น้องแทนไป เฮาก็เตรียมบ่ทัน
บ่าวขวัญกับปะลุงเอ้ย ถ้าว่ามีเวลาเนาะ เฮาก็อยากไป อยากไปคือกันปะลุง อยากไปเบิ่งไปเห็นหั้น หรือว่าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะ แต่นี่ก็ลูกก็ยังน้อย
ยังน้อย แต่ว่ามันก็ม่วนเด้อเฮ้ย มันก็ม่วนนะ
แม่น
เออ แต่ว่าเขาเทบ้านเขาใหญ่ ทางดำเด้
เหลืออีกเดือนหนึ่งสาวจ่อย เดือนสิมานี่กินดองข้อยได้สาวจ่อยเอ้ย
ถ้าจะไปหาเงินในสถานพี่น้องเนาะ ใส่ดอกก่อนเนาะ
สิพาสาวจ่อยไปเลาะบันดอนคือเก่าปะลุงเอ้ย ไปเที่ยวแถวบันดอนพู้นแหละ
เพื่อจะเข้าลูกใหญ่เนาะ
ไปหาผู้บ่าวแถวนั้น จักว่า
บ่ไอ้ไปข้ามเพราะลงคลอง เอาไปแต่ 10 โมงเหาะ บ่ายเที่ยง ถามนั่น
ขี่รถยังไปสาวจ่อย
ขี่รถจักร
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ป๊าด เพื่อไปฮอด
แม่น
ไปลงท่าใดสาวจ่อย
ตามมาดงมี
ดงบักมี่พี้
เออ
เจ้าบ่ได้ลงท่าคันถิ่น เออ เพราะว่าผัวเจ๊กับเราบ้านดงเนาะ
แม่น
แม่นบ่
ที่ว่าสิไปท่าขี้หู เพิ่นบ่ไป แล้วก็ไปท่าเพิ่นเองพี่น้อง ท่าเพิ่นดงอีกต่อนะ โอ้ กระแป้งนั่นได้ แป้งมีด้านน้ำมันบกเลย น้ำคลองบก ไปตะเที่ยวตะม่วน
มื้อน่ะข้อยก็ไปสอนอันกุ้งเด้
เออ อยู่คลองนะ
เป็นอะไรเจ้าไปน่ะ หญ้ามินิเพิ่นเป็นอะไร
เพิ่นก็ไข้แน่ เพิ่นก็เศร้านะ มื้อเพิ่นก็โทรมา เพราะว่าไข้แน่แล้ว เออ
เพราะว่ามื้อเว็นนี่เพิ่นแชทมาปะลุงเอ้ย เพิ่นว่าคิดฮอดน้องมวยว่าซั่น น้องมวยกะยังคาลูกปะลุงเอ้ย ให้ลูกประมาณ 4-5 เดือนซะก่อน เฮาก็สิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นคือกันปะลุง ก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นคือเก่า ก็เลยมาบุกบ้านสาวจ่อยแล้วปิดอย่างละเอียดเลยป้าลุงเอ้ย
โอ้ย แต่ว่าเวลาค่ำมาแดดส่องนะ มันอยู่บ่ได้ มันฮ้อน
ถามแม่เพิ่นว่า สาวจ่อยอยู่บ่ เพิ่นว่าอยู่ข้างใน เพิ่นว่านอนหลับแล้วเพิ่นว่า ก็เลยมาปลุกเพิ่น
อาบน้ำ น้ำเฮามาตะคอง คันคาย ซักเสื้อผ้า คันคาย ลุยน้ำพี่น้อง
แม่นบ่ คันคาย บ่แม่นคันอันอื่นบ่
บ่ คันคายพี่น้อง แต่น้ำคลองมันบกเนาะ น้ำบกแห้งก็เลย
บกแห้งบ่
เออ ตัวแห้งเขาหมุนหิน
ป๊าดโธ่
คนละ
บ่าวขวัญไปมื้อนั้นยังบ่ทันอันนะ
คนหลาย
แบบว่าเขาไปหากุ้งหาหยังน่ะบ่
เป็นหมูหอยกุ้ง
ไปบัดนี้ไปสู่ข่อยนี่เด้อสาวจ่อย ข่อยก็สิไปลุยคือกัน
ลาวสิไปสู่พี่น้อง มันก็เป็นตำรวจได้ ชมวิวก็ตอนค่ำมาม่วน
ที่บ้านบ่าวขวัญป้าลุงเอ้ย ที่บ้านบ่าวขวัญก็มีบุญหรือว่ามีงานนั่นแหละ ประเพณีเนาะ ของลาวเฮา แต่อยู่เมืองไชภูทองป้าลุงเอ้ย บุญพระธาตุโพนเนาะ หลายผู้หลายคนอาจสิจำกันได้ สิได้ยินชื่อเนาะ เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์หลาย บุญธาตุโพน
บ่แม่นมันได้สองมื้อสามมื้อแล้วบ่
บุญธาตุโพนนะ เขาเจ้าตั้งแต่ผู้ใด แต่ยังบ่ทันฮอดมื้อมัน ปกติฮอดมื้อมันอะดีน่ะ 3 มื้อป้าลุงเอ้ย
3 มื้อเนาะ
แม่น
3 มื้อ แต่ว่าคืนนี้เขาเฮ้ย เขานำเรื่องสาวแป้งได้
สาวแป้งมัน สาวแป้งนะบ่
มื้อเดียวกับบุญบ้านด่าน บ้านด่านหนุ่มมีไส้
หนุ่มสอนไซ
บ้านด่านนี่
ป้าลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็สิลอยเมีย ป้าลุงสิลอยเมียไปเล่นบุญบาดนี้ สิมาสู่เอาสาวจ่อยแหละ ไปย่องบ่สาวจ่อย
ไปย่องไปนั่ง
เต้นเป็นเต้นแต่ว่า
อ้าว เป็นโสดเนาะ
ดีดเป็นดีดแต่ว่าเฮา
แม่น
จังใดก็สิมาสู่เอาสาวจ่อยแหละ ให้เมียเพิ่นอยู่
บ่ แต่ว่าตกลงบุญนั้นมันมื้อใดกันแน่วะ เฮายังบ่ฮู้ได้
แต่ว่าแม่บ่าวไก่เพิ่นไปเด้ เพราะว่าบ่าวขวัญไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนำป้าลุง บ่เห็นเพิ่น เพิ่นบ่อยู่ว่าซั่น
แต่ว่าคนขายของเขาก็เริ่มเนาะ
เริ่มหลายแล้วได๋
เริ่มหลาย
เพิ่นว่า
เฮ็ดเขาลงได้ มีเสื้อผ้าพี่น้อง
แม่น
คือสุดท้ายนำเรื่อง
เจ้าสิไปมื้อใดสาวจ่อย
ฮะ
สิไปมื้อใดเจ้า
ยังบ่ฮู้คือกันพี่น้อง เฮายังบ่ฮู้
คันไปแล้วทักมาหาข้อยเด้อ ข้อยสิมาเอา
ว่าเจ้าว่าสิขี่รถ
ว้าย
เรา
เดี๋ยว
ยังพี่น้องพาเบิ่งจะสิไปบ่
ไปกับบ่าวขวัญน่ะ บ่มีรถใหญ่รถล่างดอกป้าลุงเอ้ย มอเตอร์ไซค์เส้นเก่าเส้นเคย
บ่ แต่ว่าขี่รถจักรมันก็พอไปอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ
มันป่าหลายเด้สาวจ่อย
มันเสียวเด้
เสียวหยัง
เอาเสียว อ้าว มื้อน่ะหับไปเด้อแหละเนาะ สองคนขี่ไป ประมาณ 4-5 ทุ่มเนาะ ออกจากเฮือนไปว่า โอ้ย เสียวจนย้าน รถเขาคาบแล้ว รถคุณนายเขาคาได้คาคุ้มว่า ซอยแหน่ ซอยแหน่ เจ้าลงไปยุซอยเขาเจ้าว่า แล้วก็ย้านไปยัง ย้าน ย้าน ย้านก็ตีเขาขานะ
มันทางเปลี่ยวนี่
นั่นแหละมันโหก
เพราะมันทางห้วยขะยองบ่ ทางลัดบ่
ไปทางลัด โอ้ย ว่าขี่ยาก ขี่ยากนะ รถเขาคา ขี่ยากเขาคาบัดนี้ ออกจากช่อง ออกจากบ้านเฮา
แม่นบ่สาวจ่อย เจ้าย้านเขาฆ่าบ่แม่น
ເພາະວ່າເຮົາຢ້ານຄ່ຳແລ້ວ ເຮົາອອກຈາກເຮືອນເຮົານີ້ 11 ໂມງ ແມ່ນ 2 ທຸ່ມກວ່າແລ້ວເນາະ ກໍໄປຮອດໄດ້ ຂີ່ລົດສອງຄົນໄປ ປ້າ ສຽວ.
ຊິພາສາວຈ່ອຍໄປຫາມົ້ວຜູ້ຊາຍປ້າລຸງເອີຍ. ມື້ບຸນນີ້ ປາດໂທ້ ເພາະໝູ່ບ່າວຂວັນນັ້ນຫຼາຍຫຼາຍປ້າລຸງ. ບໍ່ແມ່ນໜ້ອຍເດ້ໝູ່ບ່າວຂວັນ ແຕ່ບ່າວຂວັນເປັນບ່າວເນາະ ໂອ້ຍ ໝູ່ໂຄດຫຼາຍປ້າລຸງເອີຍ. ແຕ່ສາວຈ່ອຍບໍ່ທັນເຫັນຈັກເທື່ອດອກ.
ແມ່ນ.
ຄັນເຫັນນີ້ ໂອ້ຍ ຢ້ານບໍ່ປ່ອຍຢູ່.
ແມ່ນ.
ພຸ້ນ ທ່ານັ່ງເພິ່ນກໍໄດ້ປ້າລຸງເອີຍ ຄືຊິ
ມັນເປື້ອນເນາະ ມັນແພ້ຂາວ ມັນເປື້ອນວ່າແທ້.
ທ່ານັ່ງເພິ່ນເປັນຕາຊິກິນຜູ້ຊາຍງ່າຍແທ້ໆ.
ຫາກັບມາຮອດພີ່ນ້ອງ ພາໄປຄ່ຳເນາະ ວ່າຊິອາບນ້ຳ ວ່າຊິນອນພັກຜ່ອນ ວ່າມື້ຊິໄປຜູກແຂນເຂົາ.
ຜູກແຂນໃຜສາວຈ່ອຍ?
ເອົາໝໍບ້ານນອກເດ້.
ເອີ ໝໍບ້ານນອກ.
ກິນດອງເດ້.
ກິນດອງໃຜນະ?
ດອງໝໍນອກ ກິນດອງໃໝ່.
ກິນດອງໃໝ່. ເອົາ ກິນດອງໃໝ່ ກິນດອງສອງເທື່ອ.
ແບບວ່າ ບໍ່ ເມຍເຂົາເຈົ້າແບບວ່າເຈັບຫົວເຂົ່ານະ ຍ່າງບໍ່ໄດ້ ລອຍ.
ເອີ ເພິ່ນເຮັດເປັນພິທີອັນບໍ່?
ເປັນພິທີເອົາ ເຮັດເປັນດອງ ກິນດອງ ພິທີເອົາ ເປັນນະ ກິນດອງໃໝ່ເນາະ.
ເອີ ແບບວ່າເມຍບໍ່ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍໄດ້ຍິນໄປຫາໝໍ ໝໍທ້ວງວ່າໃຫ້ກິນ ໃຫ້
ໃຫ້ກິນດອງ
ກິນດອງກັນໃໝ່. ແມ່ນ. ມັນບໍ່ແລ້ວທາງອັນນະ ທາງປະເພນີເພິ່ນ ຫຼືວ່າທາງ
ແບບວ່າກິນແລ້ວ
ຮີດຄອງເພິ່ນມັນບໍ່
ກິນແລ້ວໄດ້ ເຊົາ ແບບວ່າເປັນຜີຫົວຂາວ ແບບວ່າ ແລ້ວໝໍວ່າ
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ສາວຈ່ອຍ ຂ້ອຍກໍຢາກໄປເຫັນນັ້ນ ໝູ່ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ສາວນາຕາລີນະ ປາດ ງາມຂະດອກປ້າລຸງເອີຍ.
ງາມພີ່ນ້ອງ ງາມ ງາມ.
ຫາກສູ້ສາວຈ່ອຍບໍ່ໄດ້ດອກປ້າລຸງເອີຍ.
ຊື່ຊ່ອງເພິ່ນຫຍັງ ຊື່ຊ່ອງອັນຕາລີ ດູພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນເປັນຄົນບ້ານໃດສາວຈ່ອຍ?
ບ້ານພະລະ ບ້ານດຽວກັນ.
ເອີ ບ້ານດຽວກັບເຈ້ພະລາ ແລ້ວກໍເຈ້ອຳມາລາ.
ເຮືອນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າ
ກະກີ
ຕິດໜອງ ຄຸນແມ່ວ່າໄປຈັບຄຸນແມ່ແລ້ວເຂົາໂຮງໝໍ.
ອ້າວ
ບໍ່ໄດ້ຄລິບຮັກກັນຢາ
ເຈ້ອຳມາລາ.
ແມ່ນ.
ເປັນຫຍັງເນາະບາດນີ້?
ຈັກໄດ້ຄຳວ່າໃນຄລິບພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິຈະມື້ໄປຢ້ຽມເພິ່ນ ໄປຢ້ຽມວ່າ ເຫັນຄລິບເດ້ ເອົາ ຄຸນແມ່ເປັນຫຍັງວະ ເຫັນຄຸນໝໍນະ ໂອ້ຍ ໜາວເດ້ ວ່າຊິອາບນ້ຳ ໂອ້ ໜາວແຮງ.
ພຸ້ນ ຊິອາບນ້ຳ. ຄິດວ່າເພິ່ນນອນແລ້ວໄດ໋ປ້າລຸງເອີຍ. ໂອ້ ເພິ່ນປິດໄວ້ທຸກຢ່າງ ປິດໄວ້ ໂອ້ຍ ແນມຈົນບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ ແຕ່ມັນແດດເດ້ ຝົນຜ່ານ ມັນແດດ ແລ້ວກໍແມ່ນມັນຊິຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ໄປຊະ ເຂົ້າອາບນ້ຳຊະສາວຈ່ອຍ. ຂ້ອຍກໍ
ໄປອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ບ່າວຂວັນກໍຊິໄປພຸ້ນແຫຼະ ກິນກ໋ວຍຕຽວກັນຕໍ່. ຈະໄດ້ກໍບໍ່ລົບກວນເພິ່ນແຫຼະປ້າລຸງ. ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ໃສ່ໂສ້ງຂາຈ້ຳ ໃສ່ຂາຈ້ຳຕັ້ງແຕ່ສາວຈ່ອຍ. ຂ້ອຍຊິເມືອໄດ້ຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ຮະ?
ຊິເມືອໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄປ ໄປໄດ້
ຊິ ຫ້ວຍ ຊິໄດ້ເຂົ້າຫ້ອງນຳສາວຈ່ອຍແລ້ວນີ້.
ເຂົ້າມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ຢ່າຫ່າງ ຊິເຂົ້ານຳແລ້ວປ້າລຸງບາດນີ້.
ແລ້ວເປີດປະຕູໃຫ້ຄັກໆແດ່.
ເພິ່ນເປີດປະຕູໃຫ້ປ້າລຸງເອີຍ.
ອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ບາຍບາຍ ໃຫ້ເພິ່ນອາບນ້ຳຊະປ້າລຸງ. ຈະໄດ້ພໍ້ກັນໂອກາດໜ້າເນາະປ້າລຸງເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຂວັນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເດີປ້າລຸງເດີ. ສະບາຍດີ.